ありがとう君がいてくれて本当よかったよ。どんな
สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับผมกับช่องของ เอ็น พี Master Game ที่อยู่เกมของ One Piece Bounty Rush วันนี้ก็ผมก็จะมาทำการรีวิวตัวละครเช่นเดิมนะท่านผู้ชมคือแบบ อาจจะเป็นตัวละครที่ผมเพิ่งเวลแปดสิบวันนี้เลยเมื่อตอนเช้าๆท่านผู้ชมก็ แปดสิบปั๊บมาทำรีวิวเลยก็ทำคลิปอัดเรียบร้อยเบ็ดเสร็จครบทุกอย่างคือเป็นตัวละครของ นี่ผมเป็นตัวละครของคิงนะชมเอ่อกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรนักแสดงมือหนึ่งคิงนะชมเป็นสายวิ่งสีแดงนะครับผมซึ่งผมเมื่อแปดสิบเลยเนาะเหรียญที่ผมใช้ก็เป็นเหรียญของโดฟาก็รอวิ่งแดงนะชมเป็น พลังที่สิบสี่ สิบสี่อันนี้เป็นอ่านสิบสี่ของโซออนนะชมแล้วก็รอเป็นของ แคตเตอร์สิบแปดโจมตีสิบสี่พลังโจมตีสิบสี่เหมือนกันนะเอ้ยสิบ สิบสองสินะแล้วก็ส่วน skill ส่วน skill นะครับผม skill แรกนะครับผมก็คือ เอ่อ อันนี้ผมทำแล้วใช่ไหมคิงอ่ะเป็นการ warp ไปหาศัตรูนะชมนะ แล้วก็ skill ที่สองคือการแบบว่าโจมตีสายหมัดแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมจะมาทำแบบว่ามีแบบซับเต็มนะผู้ชม เป็นซับเต็มครั้งที่ผมทำไปแล้วก็คือเป็นของเอ่อคิงแปดสิบใน ในเอ่อโหมดแปดสิบเนาะอันนี้คือเป็นซับเต็มชมแต่ว่าแปดสิบเหมือนกันแต่ว่าเป็นซับเต็มเนาะ โอเคไปดู gameplay ว่าเป็นไงไป gameplay let's go เอาล่ะที่ตาแรกนะครับผมตาเราเปิดมาด้วยการบินไปตรงกลางก่อนเลยอันดับแรกนะผมมาบินกดย้ำๆเลยนี่โอเค ธงคิงดึงหรือว่าดึงธงไวสุดในเกมนี้แล้วนะธงกลางคือไวสุดแล้วตัวเนี้ยคิงอ่ะบอกเลยโอเคขอวางไปธงเนี่ยเลยเอ้ยไม่โดนวืดด้วยโอ้โห ไม่โดนนะผู้ชม โอเคเรามาธงเอ้ยโรเจอร์ปาดเมื่อกี้ไม่โดนนะครับผมเกือบโดนแล้วเมื่อกี้นะฮะ โอเคโรเจอร์ปาดไหมอึ๊บในรถ ตัวครึ่งหลอดไปชมจังหวะนี้นะฮะ โอเคเฮ้ย เอารถอุ้ยไม่ทันตายเรียบเลย ผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยร้อยแปดสิบก็จริงแต่ว่า <laughs> มันบางนะชมต่อให้ประมาณต้องเรียบร้อยตัวเนี้ยเอาเนาะคิงแปดสิบมันบางมากชมเนาะ ใครทำร้อยก็ถือว่าทำไปเล่นทำคุ้มอยู่นะตัวเนี้ยทำร้อยนะครับผมโอเค แปดสิบแรงก็จริงแต่ว่ามันบางมากชมโอเค บินโลเกไปนี่โดนโรเจอร์ครึ่งหลอดไปชมโอเคสวยงามขอธงแรกว่าตัวไหนในการโรเจอร์ทำเราไม่ได้นะฮะชมนะ เรามีการนำมาตาสามครั้งนะชมโอเคธงบ้านตูได้ไปที่เรียบร้อยชมโอเคโรเจอร์มาบินโฉบไม่โดนโรเจอร์ใช้บูมบักแล้วนะชมอือ ตัว knockback มาชมจังหวะนี้นะครับผมโอเคเราฉีบธงบ้านเลยนะชมธงสี่ตัวขออาคาครับหนึ่งโอ้อาคาโดนอาคาแยกหนึ่งเฉยนะชมเฮ้ยแข้งมาแข้งมาแข้งมาอืมได้อยู่ได้อยู่ ฮึบ นี่ไงทิมลงไม่โดนนะชมแทงหลบได้นะชมโอเคแทงมาเราน่าจะตายเรียบร้อยกลับบ้านเก่าอีกครั้งหนึ่งเรียบร้อย มาเอามาเกิดใหม่รอบที่สามนะเมื่อกี้บอกว่าโดนแชงฆ่าแล้วขาแย่งหนึ่งธงด้วยเมื่อกี้เนาะชมก็เลยตุยที่เรียบร้อยนะครับผมโอเค อีกประมาณห้าสิบวินาทีเท่านั้นก็เกมก็จะจบแล้วนะชมเรามาธงนี้อึ๊บอืมโดนใครบ้างเนี่ยโดนโดนอาตายเรียบร้อยรอบที่สี่ ตอนนี้อีกแค่ประมาณสามสิบวินาทีเท่านั้นเกมก็จบแล้วนะชมบอกเลยว่าตายบ่อยมากชมสี่รอบนะ <laughs> ตายนี่คือสี่รอบหน้าตายเนี่ยโอเค เราไปธงกลางบ้านโตชม นี่ไงโดนใครบ้างเนี่ยทุกวันนี้โดนอาไคโนต่อยมาชมโอเค อีกประมาณสี่กว่าวิเท่านั้นเกมก็จะจบแล้วนะชมขอธงหน่อยธงเนี้ยได้ไหมนั่นแหละสวยงามอุ้ยแข้งมาตายชมแต่ว่า อ่าเกมก็จบแล้วห้าวิเท่านั้นชมห้าสี่สามสองหนึ่งจบแล้วชมชนะไปอะไรอะไรลูกไฟลอย <laughs> ลูกไฟลอยอะไรเนี่ยฟักเนาะชมเนาะโอเคชมตาที่สองดีกว่าไป let's go
But it's too late now. I remember you and me, and how careless we.
เอาเรามาที่ตาที่สองนะชมอยู่ที่ด่านของเมืองไงเนี่ยเมืองเมืองปะโบราณสถานแซนโดล่าใช่ไหมโอเค บุงบินไปตรงกลางเลยนะชมไปบุ้งบินนะฮะโอเค เราธงกลางไวอยู่แล้วนะชมเอ้ยอุตตะแชร์แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นไงแล้วก็ตุยไปเนี่ยปึ๊บอืมโอเคมอโก้ช่วยชีวิตนะชมถือว่าโคตรดีนะฮะรอดตายเพราะอุตตะนะฮะ บอกแล้วว่าคิงแพ้อุตตะหนักมากชมเนาะ อุตตะมันแรงไงโดนเบิร์นเดียวก็ตายแล้ว <laughs> คิงเรานะโอเคจบไป โอเคเฮ้ยองค์กลางเสียปะนะรอดใช่ไหมไปบินไปขอ ฆ่าสักคนเถอะนะนี่เก็บมอโก้ไปได้ชมโอเค เราไปธงสีได้หรือเปล่าอ่ะมีใครมาไหมโอเคไม่มีนะชม บิ๊กมัมจะแทงเราไหมเนี่ยเฮ้ยไคโดโอเค หลบลงไปไคโดก่อนแล้วค่อยไปดึงธงเลยนะโอเคสวยงามชมสวยงามสวยงาม โอเค ตรงนั้นเสียไหมน่ะเดี๋ยวค่อยไปช่วยเลยกันชมเนาะโอเค ดึงธงนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับผมโอเคไหวไปแล้วกันนะ ผมต้องมีไปช่วยไหมเนี่ยไม่ทันละโอเค มาบินไหมว้าไปเลย teleport โอเค บินได้ไหมตรงนี้บินได้ไหม บินไหมโฉบอะ อึ๊บอืมโดนนี่ไงเก็บคิงไปได้นะครับเรียบร้อยฝั่งนู้นได้ผมเรียบร้อย บอกเลยว่าซับเต็มถือว่าค่อนข้างโหดมากชมนะคิงเนาะ โอเคแต่ว่าต้องเวลร้อยถึงจะโหดกว่านี้นะชมเนาะเวลร้อยเนี่ยอาจจะถึกขึ้นมาประมาณนึงนะชมเนาะเดี๋ยวเวลแปดสิบอาจจะบางแบบบางอย่างเงี้ยตายแล้วก็ตายบ่อยสี่ตาติดห้าตาติดเลยมั้งน่ะตายให้แล้วอะตาแรกอะเนาะตายบ่อยมาก โอเค อันนี้เป็นมาโก้นะชมมาขอตีนกหน่อยขอตีนกหน่อยอืมอืมเอาโดนนกตีกลับเองโซ เศร้าใจชมโอเคห้าศูนย์แล้วชมมาสกอร์จบแค่นี้หรือเปล่ามาโก้ตะกี้หนึ่งมีการติดสั่นนะชมขัดมาโก้ได้เนาะถือว่าโคตรดี เรียบร้อยชมเกมจบแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยเกมจบแล้วนั่นนี่จะบินชนกันเหรอเรียบร้อยชมชนะไปตาที่สองนะครับผมเรียบร้อยแต่มาพันหนึ่งสกอร์ห้าศูนย์ไปชมตาที่สามกว่าไป let's go ตาสุดท้ายนะไป เอาเราที่ตาสุดท้ายตาที่สามนะผู้ชมเรียบร้อยมาที่ด่านของเดิมชมด่านอาราบัตต้ากลางวันใช่ไหมด่านนี้โอเควิ่งตรงกลางเหมือนเดิมนะชมเราทันโอเด้งอยู่แล้วนะเผลอไวโอเด้งด้วยนะนี่ไงโอเคขอตรงกลางไปเรียบร้อยนะครับเฮ้ยโอเด้งถึงครึ่งหลอด บอกแล้วว่าคิงบ้างบาง <laughs> โอเคชมมาเราถอยก่อนนะชมเดี๋ยวเราตายนะชมเราไม่ถึกขนาดนั้นนะชมเนาะ โอเคเราไปไหนดีอะ ไปธงสีก็ได้ไปเพราะว่าเดี๋ยวการอัดโตด้วยโอเคเนี่ยตรงนี้ โอเด้งตรงนี้ชมโอเค ไม่เด้งมาเปล่าเด้งอึ๊บอืมนี่ไงไม่โดนเด้งเมื่อกี้แต่ได้โอเคเรามาตรงบ้านตัวดีกว่าชมมีใครอยู่ไหมเอ่ยตรงนี้ไม่มีนะครับผมโอเคบิ๊กมัมปืนใหญ่เมเซอร์ไหม ปืนใหญ่ปืนใหญ่เอ้ยนี่ไงโชว์ความช่ำในการดอสนะชมบอกว่า ถ้าเตะผมเยอะนะนี่ไงบิ๊กมัมอุ้ยบิ๊กมัมอมตะชมโอเคดอสได้นี่โชว์ความช่ำโชว์ความช่ำหน่อยเอ้ยอือ หายนะสายฟ้าก้าวไกลใช่ไหมท่าโคตรไกลของเรียบร้อยตาย เอาเรามาเกิดมาอีกครั้งเมื่อกี้เราบิ๊กมัมฆ่าไปแล้วนะผู้ชมเมื่อกี้นะโหแบบว่า ถือว่าบิ๊กมัมถือว่าแรงมากชมโดนบิ๊กมัมฆ่าได้เนี่ยโอเคมาชมเราไปธงกลางชมชนเด้งหน่อยชนไหม ไม่โดนนะชมมืดไปชม มืดเฉยนะชมเมื่อกี้ไม่โดนใครเลยเอ้ยบิ๊กมัมเนี่ยโหบิ๊กมัมโคตรไกลอือครึ่งหลอดนะชมถือว่าไกลมากชมนะโอ้โหบิ๊กมัม บิ๊กมัมโคตรโกงขอตรงนี้แล้วกันนะเพื่อนนะ ตรงนี้แล้วกันนะอย่ามาขาดเลยนะตรงนี้นะโอเค ขอนะเพื่อน สวยแช้งทำดีมากเพื่อน นั่นแหละขัดยิวให้หน่อยโอเค เราย้ายลงบ้านชมไอ้บุก จึ๊บอืมโดนด้วยโดนโดนจะขัดไหน มาออกมาอีกแค่ประมาณห้าสิบวินาทีเท่านั้นเกมก็จะจบแล้วนะชมโอเคใกล้แล้วไปเราเราต้องไปตรงกลางแล้วเมื่อไหร่ไปช่วยเพื่อนกันชมไป โอเคถึงไหมถึงถึงบินได้แล้วมั้งโอเคเราเราเจอช้าก่อน โอเคไปเลยเฮ้ยโอเจอมาช้านานจังอึ๊บอืมโอเครอดไม่โดน สวยๆนะชมเฮ้ยโอ้โหโดนแชงนะชม โอเคแชงฝั่งไหนเนี่ยฝั่งนู้นด้วยนะหืมแชงวิ่งมาแต่ไกลใช่หนึ่งสองสามหลบไปอย่างชำนาญนะผู้ชมแล้วก็ ฮึบอันนี้อาคาโอเค เราขอยุ่งอาคาแป๊บนึงนะขอเก็บอาคาก่อน ตอนนี้อาคาเอามาตายอยู่นะชมโอเค อาคาตีคิงนี่ไงเราโดนหลุมมากๆคาอาคาเลยเอามาตาหายชมถือว่าโคตรดีแล้วเก็บอาคาไปเรียบร้อย ขอตรงนี้แล้วกันนะเพื่อนนะธงกลางห้ามเสียนะเพื่อนนะขอละอย่าเสียละนะนะ โอเคเดี๋ยวแพ้ไหมเนี่ยเราฮึบอืมตรงกลางเกือบเสียชนะชมเกือบแพ้แล้วเรียบร้อยชมจบแล้วชมก็คลิปนี้ก็ขอบคุณมากเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย